ต้นสิเหรงเป็นพืชที่งอกตามธรรมชาติ ชอบขึ้นตามชายป่าและตามภูเขาสูง มีใบสวยลักษณะคล้ายพัด ผู้คนนิยมนำมาปลูกใส่กระถาง วางเป็นไม้ประดับ หรือทำเป็นของใช้ภายในครัวเรือน เช่น นำใบไปมุงหลังคา นำใบไปทำฝาบ้าน ต้นสิเหรงนำผลมาทำอาหารได้ด้วยนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าพาเพื่อนๆมาชมต้นสิเหรงที่ปลูกเพาะพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะ ต้นสิเหรงที่เพื่อนๆเห็นนี้มีหลายรุ่นหลายขนาดนะคะ เพราะปลูกคนละเวลากัน จึงมีทั้งต้นขนาดเล็ก ขนาดจิ๋ว ต้นขนาดกลางและเริ่มโตค่ะ สิเหรงเหล่านี้ย่าย่าปลูกด้วยเมล็ดค่ะ เก็บต้นพันธุ์ เก็บเมล็ดที่ตกมาจากต้นพันธุ์ เพราะที่บ้านจะมีต้นพันธุ์สิเหรงอยู่นะคะ จะมีช่วงหนึ่งที่เมล็ดเขาร่วง ก็ไปเก็บเมล็ดนั้น แล้วมาปลูกใส่กระถางเล็กๆแบบนี้ค่ะ ใส่กระถางเล็กๆ พอต้นเขาเจริญเติบโต จึงเปลี่ยนมาใส่กระถางเบอร์หก หรือเปลี่ยนมาใส่ถุงดำที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และปลูกเลี้ยงไว้ตรงที่ร่มรำไร ต้นสิเหรงเจริญเติบโตได้ดี ตอนเล็กๆนะคะ อยู่ที่ร่มรำไรก็เจริญเติบโตได้ดี มีใบที่สวยงาม มีใบคล้ายพัด หากเราไม่ต้องการให้ต้นสิเหรงโตเกินไปก็ปลูกใส่กระถางค่ะ หากเราต้องการให้ต้นไม้ที่ปลูกไว้เติบโตไปตามธรรมชาติ ก็ปลูกลงดินนะคะ เราก็จะได้ต้นสิเหรงต้นโต ต้นสิเหรงนำไปปลูกเป็นไม้ประดับตามอาคารบ้านเรือน เราสามารถกำหนดว่าให้เขาโตได้แค่ไหนได้นะคะ โดยการกำหนดกระถาง เมื่อเราใส่กระถางกระทัดรัดต้นก็ไม่โตมากนะคะ หากเราใส่กระถางใหญ่ต้นเขาก็เจริญเติบโตต่อไปค่ะ เราสามารถเลือกทรงพุ่มได้ว่าต้องการให้สูงขนาดนี้ หรือต้องการให้เตี้ยขนาดนี้นะคะ โดยการเลือกกระถางมาปลูกนั่นเองค่ะ ในอดีตนิยมนำใบสิเหรงมามุงหลังคา เพราะลดแรงกระแทกจากน้ำฝนนะคะ หากมุงหลังคาด้วยใบสิเหรง น้ำฝนจะไม่ดังรบกวนจนเกินไปมากนัก หรือนำใบสิเหรงไปทำฝาบ้านก็จะทำให้อากาศเย็นสบาย มีลมพัดผ่าน อากาศไม่ร้อน เพราะว่าระบายอากาศได้ดีค่ะ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นมีแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะในด้านความปลอดภัย ไม่ค่อยปลอดภัยมากมายนัก แต่ถ้าทำไว้ในหัวไร่ปลายนา ไว้พักผ่อนหย่อนใจ เวลาทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยตอนเที่ยงๆ นอนพักผ่อนก็ยังคงมีอยู่ค่ะ แต่จะทำตัวเรือนเป็นเรือนหลังใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ผู้คนนิยมปลูกต้นสิเหรงไว้เป็นไม้ประดับไว้ตกแต่งบ้านหรือวางตามสวนต่างๆของสวน เพราะใบสิเหรงเป็นใบที่เขียวตลอดทั้งปีค่ะ ต้นสิเหรงเป็นไม้ที่ทนแล้งได้ดีนะคะ เมื่อเราปลูกลงกระถางก็ไม่ควรรดน้ำบ่อยค่ะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ต้นก็จะมีใบสวยอยู่ตลอด ให้ปุ๋ยคอกบ้างเพื่อบำรุงใบให้ดูสวยยิ่งขึ้น หรือไม่สะดวกก็อาจจะจัดเป็นปุ๋ยละลายช้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีทางเลือกเยอะแยะนะคะ ในการที่จะดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้ที่บ้าน ก็แล้วแต่ความสะดวก หรือเวลาของแต่ละคนที่มีเท่ากัน แต่ใช้เวลาได้ไม่เหมือนกันนะคะ ในคลิปนี้เสียงอาจจะแทรกบ้างนะคะ เพราะช่วงย่าย่ากำลังจัดทำคลิปนี้มีทั้งฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่าค่ะ และฝนก็ตกพรำๆอยู่ด้วยค่ะ ช่วงนี้ย่างเข้าหน้าฝนนะคะ ปลูกต้นไม้อะไรก็ตาม ต้นไม้ก็มักจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เพราะบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมมีความชื้นมาก ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย